ลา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  อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องฟ้าซ่าแอนรุ้งจิ๋วนะคะ วันนี้เนี่ย เราจะมา ทำละครเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อจะฉลองงานวันเด็กแล้วก็วันคริสต์มาสย้อนหลังด้วย แต่ที่จริงวันเด็กเนี่ยไม่ใช่วันนี้นะคะ แต่เราจะมาจัดให้ล่วงหน้าก่อนเลย เพราะว่า พรุ่งนี้ไม่ว่างนะคะ ต้องนั่งทำการบ้านที่ครูสั่งมา อะค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มละครกันเลย ลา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  อ้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ว่าแต่วันนี้เนี่ย เราอ่ะจะต้องไปแจกของขวัญ ให้เด็กๆทุกคน แล้วก็ อ๋อ คิดออกแล้วค่ะ ต้องไปแจกของขวัญให้เด็กๆทุกคน
ข้าวดีกว่า
แล้วก็
เป็นอะไรเนี่ย
ให้พวกเราด้วยค่ะ วันนี้คุณลุงซานต้าไม่อยู่นะคะ ก็เลยแซนตี้ก็เลยมาแทนค่ะ ว่าแต่ ทุกคนคะ ว่าแต่ทุกคนคะ วันนี้เราจะเอาใครเป็นผู้ช่วยดี
ไม่มาด้วยกันเหรอเนี่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ ทุกคนคะ คิดออกแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวแซนตี้มานะคะ แป๊บหนึ่ง
ลาลา จะเอาเป็น
หลังจากที่แซนตี้นะคะ ได้นึกไปแล้วเนี่ย แซนตี้คิดว่าน่าจะให้ น่าจะ ให้ใครเนี่ย น่าจะให้กวางเรนเดียร์มาช่วยดีกว่าค่ะ กวางเรนเดียร์ กวางเรนเดีย
ใครเรียกเนี่ยกำลังกินข้าวอยู่เลย
ร์ กวางเรนเดียร์อยู่ไหน กวางเรนเดียร์
อะไรอีกเนี่ย
ฉันเพิ่งใช้เธอครั้งแรกเองนะ วันนี้เนี่ย
ฉันกำลังกินอาหารอยู่
ฉันน่ะ เข้าไปในกล้องสิ
เอาเหรอ
วันนี้อยู่เฉยๆ วันนี้เนี่ย เราจะมาแทนซานต้าแจกของขวัญให้ ด็กๆกันดีไหม
ดีสิ
ว่าแต่เราจะแจกของขวัญให้เด็กวันไหนดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักช่วยคิดหน่อยสิ
เธอพกนาฬิกามาหรือเปล่านะ
ช่วยคิดหน่อยสิ
ได้สิ
ตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
อ๋อคิดออกแล้ว
อะไรหรอ
และต้องไปขอของขวัญขอของขวัญให้ขอของขวัญให้เด็กๆ
เธอนี่เล่นมุกเก่งจังเลยเนาะ
ไม่ได้เล่นมุกกันหน่อย
ฉันว่ามันไม่ work อ่ะ เพื่อนๆคะงั้น เดี๋ยว แซนตี้กับกวางเรนเดียร์เนี่ยขอตัวไปคิดก่อนนะคะคิดไม่ออกเลยงั้นต้องขอตัวไปคิดก่อนนะคะ
ไอตัวนี้นี่นามันทำอะไรได้เนี่ย ตัวนี้มันทำอะไรได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมากันอีกแล้วนะคะ ทีนี้แซนตี้เนี่ยคิดออกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพวกเราก็ไปเจอฝูงไอ้นี่กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราคิดออกแล้ว เราอ่ะจะมาแจกคุกกี้กันค่ะแต่
เดี๋ยวเราต้องไปทำคุกกี้ก่อนนะคะ
ถุงแค่นี้ไม่น่าจะพอเราจะถือไปเลยค่ะเพราะว่าถุงแค่นี้
เดี๋ยวกวางมานะคะ
ไม่น่าจะพอนะคะเดี๋ยวให้กวางไปเตรียมตัวก่อนนะเอ๊ะว่าแต่ แล้วถุงล่ะกวางเรนเดียร์เอาถุงไปด้วยสิ โถทุกคนกวางเรนเดียร์นั้นหกล้มเองว่ะตะเกียบทุกคนเห็นไหม ซุ่มซ่ามจริงๆเลยค่ะทุกคนกวางเรนเดียร์เนี่ย งั้น
ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วฮะ
เดี๋ยวแซนตี้เนี่ย ต้องขอตัว ไปเตรียม คุกกี้ให้เด็กๆก่อนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะ
ไปเรียกของขวัญให้เด็ก
ช่วงหน้าค่ะ
งั้นข้างบนนี้อ๋อ
ทุกคนคะเราเนี่ยได้เตรียมคุกกี้เสร็จแล้วอยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือคุกกี้ของเรานะคะ น่ากินสุดๆเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกเด็กๆคนละ1ชิ้นนะคะ มันอาจจะน้อยไปเพราะวันนี้ซานต้าไม่อยู่ แล้วก็ไม่มีงบให้ด้วยค่ะ เราก็เลยใช้งบของซานตี้เนี่ยซื้อคุกกี้มากล่องนี้เพื่อจะได้แจกคุกกี้ให้เด็กๆคนละ1ชิ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปช่วงหน้าไปรอกวางเรนเดียร์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้านะคะ
ก็ขอ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กวางเรนเดียร์เนี่ยก็เตรียมตัวเสร็จแล้ว กวางเรนเดียร์มาเลย
และอีกเนี่ยตอนนี้ซานต้าเขากำลังกลับ
ตอนนี้ กวางเรนเดียร์ ใกล้จะมาแล้วนะคะแล้วซานต้าเนี่ยก็น่าจะอีกนานเลยกว่าจะกลับเนาะ นี่คือของขวัญที่ซานตี้กำลังอบคุกกี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย โอ้สวยนะคะ แล้วก็มีลายคุกกี้ตรงนี้ด้วย
ฟอนทำเองนะคะ
โอ้ กวางซานตี้กับกวางเรนเดียร์เนี่ยอย่าเพิ่งกินค่ะของเด็กๆนะ กวางเรนเดียร์อย่าเพิ่งกินเพราะอย่าเพิ่งแตะด้วยค่ะเพราะไม่งั้นจะติดโควิดเอา ผู้โชคดีวันนี้ก็จะมี หลายคนอยู่นะคะถ้าแจกได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะแต่น่าจะมี EP 2ต่อ งั้น
อันนี้คือ EP 1 นะคะ
เดี๋ยวเรา จะเริ่มไปแจกเด็กๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะขี่กวางเรนเดียร์ไปนะ ไปแล้วกวางเรนเดียร์
นั่ง ลุก
จะคลานทำไมล่ะ
อะไร โอ๊ยก็ฉันจะทำอย่างนี้ให้เธอนั่งไง
ไม่ได้ ไปกันเลยค่ะทุกคน Jingle bell jingle bell jingle all the way
ไม่ สนุกเลย แอนตี้หรือซานต้าสักคน
ทุกคนคะ เราเจอเด็กแล้วค่ะอยู่ข้างหลังเห็นไหม
เอ๊ะนั่นมันใครน่ะนั่นมันแซนตี้นี่นา ไปดูหน่อย
ทุกคนคะตอนนี้เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาคุกกี้ ไปแจกเด็กๆกันเลยค่ะ
นั่งรอตรงนี้ดีกว่านี่มันก็เด็กๆ
เดี๋ยวรอกันเลยนะคะ ไปค่ะ
หนู อ๋อใครเนี่ยคะพี่
ฉันซานตี้เดี๋ยวฉันเนี่ยมาแจกของขวัญเป็นคุกกี้แทนนะเพราะวันนี้แซนต้าไม่อยู่
แซนตี้ เย้
เลือกเลยจะกินอันไหน
อันนี้ค่ะ
โอ้ไหนมาโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ นี่ทุกคนคะเด็กๆเนี่ยเลือกอันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้หนูเนี่ยชิมนะค่ะ
ไปก่อนนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอเคจ้าบ๊ายบาย
ได้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
จ้า เอาละค่ะตอนนี้มีความสุขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาคนที่สองก่อนนะคะ ทุกคนคะเราเจอ นี่ขอโทษทีค่ะทุกคนคะเราเจอคนต่อไปแล้วค่ะนั่นไงคะเดี๋ยวเราจะพา ไปแจกของขวัญเขากันอีกนะคะ ไปเลยค่ะ
หนู คะ
ฉันคือแซนตี้ฉันจะมาแจกของขวัญ
งั้นหนูขอนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
เลือกเลยจ้า
นี่ใช่
เอาไหนจ๊ะอันนี้ใช่ไหม น้องเลือกสีเหลืองนะคะงั้น bye bye จ้าเดี๋ยวปีหน้าพี่มาแจกใหม่นะ
อร่อยมากค่ะ
bye bye น้องไปแล้วค่ะน้องบอกอร่อยมากเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันเลย ทุกคนคะเราเจอเหยื่อรายต่อไปแล้วไม่ใช่เหยื่อสินะ น้องรายต่อไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปแจกกัน น้องจ้า
ตกใจหมดเลยค่ะ
พี่มีคุกกี้ให้เลือกเอาอันไหนดีจ๊ะ นี้ได้เลยค่ะน้องเลือกวงกลมนะคะ ชิมสิจ๊ะอร่อยไหมพี่แซนตี้ทำเองเลยนะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋ออร่อยเหรอจ๊ะไปเลย บ๊ายบาย โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้แซนตี้ต้องขอตัวกลับ เรียกกวางเรนเดียร์ไปหากวางเรนเดียร์แล้วก็ขี่กลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนคะกวางเรนเดียร์เดี๋ยวไปเรียกกวางเรนเดียร์กันเลยค่ะ กวางเรนเดียร์กวางเรนเดียร์
ใช่เหรอ
งั้นทำเสร็จแล้วเรากลับบ้านกัน
โอเค
ไป Jingle bell jingle bell jingle all the way Jingle bell jingle bell อ๋อถึงบ้านแล้วกวางเรนเดียร์ งั้นกวางเรนเดียร์เต้นไปก่อนเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมคุกกี้กันค่ะ กวางเรนเดียร์เต้นมาเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมคุกกี้ของตัวเองกันนะคะ แซนตี้ว่าแซนตี้เนี่ย จะกินอันที่มีลูกเกดนะคะเพราะว่าแซนตี้ชอบเดี๋ยวเรามากินกันเลย อร่อย อร่อยมากค่ะทุกคน เขาเป็นอะไรของเขาค่ะทุกคน อย่ามันชักมันใหญ่แล้ว อร่อยค่ะ ก็เป็นอะไรคะ อร่อยลูกแกะเหนียวเหนียวด้วยค่ะ
แห่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อค่ะ อ๋อชิมคุกกี้ค่ะกวางยังจะชิมด้วยไหม
อ๋อไม่ชิมค่ะมันหวาน
อร่อยค่ะ ซันตี้ว่า ซันตี้น่ะเก็บไว้แจก EP หน้าดีกว่า ทุกคนเป็นไรไหมคะ ไม่เป็นนะโอเคดีละ เอาค่ะ ซันตี้ว่าซันตี้จะเอาไว้แจก EP หน้านะคะ งั้น ซันตี้อ่ะ มีช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งที่ซันตี้ชอบนะคะแต่ไม่ได้กินบ่อยเพราะว่ามันแพงนะเดี๋ยวซันตี้มานะคะทุกคน ซันตี้มาแล้วค่ะ ซันตี้อ่ะที่ชอบกินช็อกโกแลตอ่ะ อันนี้เลยค่ะ จะไม่ค่อยถ่ายใกล้แล้วก็ไม่เห็นชัดนะคะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้โดนหรือเปล่านะแต่ บอกไว้ก่อนค่ะเผื่อ มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นของชอบนะคะของ พ่อและก็แม่แซนตี้ดูพ่อไม่ชอบค่ะแต่แม่ชอบแล้วก็น้องก็ชอบด้วยนะคะ ถึงเวลากินเลยค่ะ แพงมาก แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ว้าวเป็นลูกๆแบบนี้เราจะมากินกันเลย เป็นแซนตี้กินทั้งลูกเลยนะคะ อร่อยค่ะ แอมมอนขึ้นมาด้วย เดี๋ยวซันตี้เนี่ย ที่มันมีหลายอันนะคะแต่ว่าซันตี้อะเก็บไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
คือตอนนี้คือฟันลุงจะหลุดแล้วค่ะ
ฟังเดียวฟันนะคะ
ก็คือลุงเองนะคะ ขอและตอนนะคะขอเอาไปห่อ อันนี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
นอกเรื่องนะคะ นอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวซันตี้ขอตัวไปเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ
มันหัว
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเต้นแดนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเนี่ยมาเต้นก่อน โอเค พอละค่ะ เดี๋ยวเรา เรื่องนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราไป นอกบทนะคะ
พันจะ
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดหาอาหารด้วยนะคะ
สับเข้าไปเยอะๆเลยนะ
ใช่ให้
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ถึง1,000 ล้านซับนะคะ
ขอให้ถึง ผู้ติดตามเนี่ยขอให้ถึง 1,000 ไวๆนะ เพราะว่า เราอยากถึง 1,000 ไวๆค่ะ ถ้าอยากให้มี EP 2 นะคะ ขอให้ยอดผู้ติดตาม แล้วก็ยอดไลค์เนี่ย พุ่งเป็นเหมือนในคลิป Free Fire นะคะ
แล้วก็ใครที่สงสัยเรื่องก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย